สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับผม ยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่องใจเกิ้งลูกอีสานครับ มาอีกแล้วครับเช่นเคยครับ วันนี้ใจเกิ้งลูกอีสาน พามาอยู่ที่ตลาดนัดมือสองครับ ณ ที่แห่งนี้คือตลาดปัฐวิกรณ์นะครับนวมินทร์นะครับ ตลาดนัดปัฐวิกรณ์นวมินทร์ครับ ตลาดนัดของมือสองที่ใหญ่เลยนะครับ ผมชื่อเสียงดังเลยตลาดนัดปัฐวิกรณ์ ย่านนวมินทร์ครับนี่เดี๋ยวพามาดูเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองครับผม นี่โซนนี้เป็นเสื้อผ้านะครับนี่โหเป็นกองไว้นะครับ แล้วก็มาเลือกซื้อเลือกหากันเลยครับ ราคาถูกๆนะครับ5 บาท 10 บาท 20 บาทนะครับ3ตัวร้อย ตลาดนัดปัฐวิกรณ์ครับ ย่านนวมินทร์นะครับถนนย่านนวมินทร์เปิดให้บริการทุกวันนะครับผม มาได้เลยนะครับ แต่เช้ายันเย็นเลยครับ มีแต่เสื้อผ้าของมือสองถูกๆทั้งนั้นนะครับ ตลาดนัดปัฐวิกรณ์ครับพี่น้องเด้อ นี่ครับส่วนนี้ก็เป็นเสื้อผ้า 20 บาทสวยๆนั่นเลยนะครับ 20 บาท 20 บาท นี่ก็เป็น เสื้อผ้าที่กองไว้นะครับ แล้วก็มาเลือกมาคุยมาเคลียร์เรียกว่ามาเลือกเอานะครับ ตัวละ 5 บาทนะครับ เอามาขาย มีแต่เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้พาแฟนคลับมา แฟนคลับ FC มาที่นวมินทร์ครับผม นี่ดูเสื้อดิครับ สวยๆเลย คนเยอะครับ ตลาดนี้คนเยอะครับ เปิดแต่เช้านะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ สนใจมาเลือกชม สินค้าราคาดีราคาถูกครับ ของมือหนึ่งมือสองนะครับ ส่วนมากตลาดนัดปัฐวิกรณ์จะมี ของมือสองเยอะนะครับ เสื้อผ้าสวยๆนั่นเลยนะครับ พ่อค้าแม่ขายก็จะมาเดินดูมาเลือกซื้อเลือกหาแล้วก็เอาไปขายได้นะครับ มีเยอะครับชาวต่างชาติก็มา นี่เสื้อผ้าถูกๆนั้นเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็20 บาทนะครับ ทั้งราว20 บาทเลยเลือกชมได้ อันนี้20 บาท 40 บาทนะครับ มีแต่เสื้อสวยๆนั่นเลยนะครับ โซนนี้ ตลาดนัดปัฐวิกรณ์นะครับ ขยายมีโดมอีกเพิ่มแล้วนะครับผม ตรงนี้อะไรเนี่ย อาม่า50 บาท คืออะไรอาม่า ไม่ตรงรุ่นอ๋อเป็นฟิล์มกระจกฟิล์ม โทรศัพท์เหรอ ครับ เสื้อผ้า โซนนี้จะมีเสื้อผ้านะครับ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้านะครับฝั่งนี้นะครับ พ่อค้าแม่ขายก็จะมาดูนะครับว่ามาเลือกเอา มีตะกร้ามานี่ใส่ตะกร้าเต็มๆกันเลยนะครับ เลือกคุยเลือกหาได้เลยนะครับ เลือกเลย ตัวละ5 บาท 10 บาทนะครับ เอาไปต่อยอดได้อีกนะครับ อันนี้ก็แขวนราวก็30 บาท เกงยีน เสื้อจงเสื้อเชิ้ตนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ 30 บาท เสื้อยืดนะครับ เสื้อยืด 30 บาท เลือกดูเอาครับ มีเป็นแบรนด์เนมจะได้แบรนด์เนมแบบไหนแบบ มีลาคอสหรือเอาแบบไหนครับ <laughs> ก็เลือกชมเลือกหากันได้นะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับผม เป็นอีกช่องทางหนึ่งพา FC มาชมตลาดนัดมือสองนะครับ ทางนี้เสื้อผ้าตัวละ100มือหนึ่งก็มีนะครับ มือหนึ่งมือสองก็มีนะ สวยๆนั่นเลยนะครับเลือกชมกันได้เลย จะพาดูช้าๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่แนะนำมานะครับ นี่หมวกนะครับ หมวกสวยๆ สวยมาก ส่วนมากจะมีเสื้อผ้าเยอะนะครับ เสื้อผ้าเยอะมากเลยนะครับ เริ่มต้นที่5 บาท 10 บาท 20 บาท เสื้อโค้ทเสื้อชุ่มใส่ เสื้อทำงานเสื้อลายเสื้อกีฬามีหมดเลยนะครับ เริ่มต้นที่10 บาท สวยๆมาเลือกซื้อกัน ต่อยอดไปขายต่อได้เลย
ฟังเพลง
เกงช้าง
ฟังเพลงแนวนี้ว่าน
เกงช้าง สวยๆ ชั้นในมีหมดเลยนะ บรรยากาศดีครับผมข้างในก็โล่ง ไม่ต้องกลัวฝนครับมีโดมให้นะครับมีโดม มีหลังคา สไลด์หน่อย ผู้ชายผู้หญิงมี ของสายก็เลือกซื้อเลือกหาได้เเลย ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ บางทีแล้วก็ เดินถ่ายให้ดูก่อนเรื่อยๆ ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ตามที่เห็นนะครับผม ตามที่เห็นเลย อยากมาก็มาเลยนะครับ FC ทุกท่านครับ ตลาดน่าเดินมากเลยครับ ของเยอะนะครับ เปิดทุกวันครับ แต่เช้าเลยนะ เช้าเลย ที่ตลาดนัดปัฐวิกรณ์นะครับ ปัฐวิกรณ์ เส้นนวมินทร์นะครับ ยืดสวย สวยๆครับ สำหรับผู้หญิงก็มาเดินโซนนี้นะครับ มีเสื้อผู้หญิงสวยๆ เกงยีน นี่คือโซนเสื้อผ้า ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าเยอะนะโซนนี้ เสื้อผ้า ของแบรนด์เนมก็มีนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ก็เลือกซื้อกันได้เลย เดินดูครับ เสื้อวัยรุ่น เสื้อเด็ก เสื้อผู้ใหญ่ เสื้อกระเทยก็มีพี่น้อง <laughs> แต่จะชอบ ดูแล้วกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ใจเกิ้งด้วยนะ ถ้าชอบ ดูไปเรื่อยๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ FC ดูไปเรื่อยนะครับผม โซนนี้จะเป็นกางเกงยีนครับกางเกงยีน ขายาวขาสั้น 50 บาทเอง ชอบแบบวัยรุ่นแบบเดฟแบบกระบอกแบบ ขาม้าก็มี กางเกงยีน 20 บาทเลย สาวนั่งเลือก เสื้อสวยๆ ฝนตกเราก็ไม่กลัวครับ เพราะว่ามีหลังคานะครับผม เปิดหลังคานะ ห้ามดูดบุหรี่ข้างในด้วยนะ อากาศปลอดโปร่งดีนะครับ ไม่แออัดเท่าไหร่นะ ไปก่อนไปก่อน ดูเรือก่อนเลย ตัวนี้ขยาย กว้างขวางนะครับ สวยๆนะ สวยจ้า ยูทูบเบอร์หากินพอกันพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้หญิงมาดูได้นะเนี่ย
สวยกว่าใช่ปะ
ถ่ายให้ FC ผู้หญิงดูด้วยผู้ชายก็ดูด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ เป็นกำลังแรงใจกันครับ ชอบแบบไหนก็แนะนำได้นะครับ เกงยีนสวยๆ คนเยอะนะครับคนเยอะนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเพิ่งมาถึงคนจะมาเดิน มาแต่เช้า รองเท้า แบรนด์เนมนะครับผม เลือกดูได้ของแท้ ของแท้มือสอง 20 บาทครับส่วนมากจะเสื้อผ้าสวยๆ20 บาท5 บาท 10 บาทครับ เริ่มต้นที่5 บาท 10 บาทนะ ของถูก เสื้อยืดสวยๆ20 บาท เดี๋ยวพาเดินชมแบบช้าๆนะครับผม ร้านจะไม่หลาย ตลาดนัดปัฐวิกรณ์ นวมินทร์ เสื้อกันหนาวก็มีนะครับผม เสื้อกันหนาวจะไปใส่ไปต่างประเทศก็ได้เสื้อกันหนาวลุยหิมะ ได้ ราคาสอบถามกันได้สอบถามข้อมูลราคาได้ด้วย ก็มีติดป้ายด้วยนะ
เข้าไปถ่ายได้นะคะ
ราคา
ขอบคุณค่ะ
เชิญข้างในได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เสื้อแนวหนาว ตอนนี้บ้านเราก็หน้าฝนก็เสื้อกันฝนไปใส่แล้วก็กันฝนได้ สวยๆครับผม สวย
งานซักรีดแล้วทุกตัวนะครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
เสื้อ
ใส่ได้เลย
ต่างประเทศ สำหรับใครที่จะไปต่างประเทศจะไม่มีเสื้อหนาวเสื้อกันหนาวมาดูได้เลยนะครับ ตลาดนัดปัฐวิกรณ์ นวมินทร์นะครับผม สวยๆ พาเดินช้าๆสวยๆนะครับ ไม่ต้องลาย สีกัน ไปต่อ ของเยอะของใช้นะครับฝั่งนี้ เหมือนตุ๊กตานะครับ ของใช้เยอะแยะเลยมีแว่นตานี่ มีแก้วน้ำ มีกระเป๋า พรมปูพื้น มีโซนของใช้ครับฝั่งนี้ก็มีโซนของใช้นะ ใช้ฝั่งนี้ มาดูกันเลย มีอะไรบ้างโซนนี้มีอะไรบ้าง มีรองเท้า มีเครื่องใช้ไฟฟ้านี่มีหม้อมีทุกอย่างเลยครับ เครื่องใช้ ในครัวเรือนนะครับเครื่องใช้ในครัวเรือนนะ ของใช้ กิจวัตรประจำวันนั่นแหละครับมีเยอะแยะเลยนะครับเลือกชมเลือกซื้อกันเลย นี่จะวางอย่างนี้เลยนะ โอ้โห ไม่ใช่ของพังนะครับแค่เป็นของมือสองแต่ใช้ได้นะครับผม ใช้ได้สวยๆเลยนะครับ นี่เครื่องอะไรนะรัดหน้าท้องลดพุง โคมไฟมีโคมไฟ มีกระเป๋าเลือกชมได้นะครับเป็นแบรนด์แล้วแต่แบรนด์ ครับโมบายรถของเล่น นะครับ เยอะเลย น่ามาเดินนะครับ FC ครับ FC มาน่าจะ พกตังมาเยอะนะ <laughs> นะครับ ต้องได้ของกลับเพราะว่าเลือกซื้อเลือกไม่ถูกเลยครับมีแต่ของชอบๆนั่นเลยครับ รองเท้าครับนี่รองเท้า ตุ๊กตาก็มี นี่ตุ๊กตาน่ารักน่ารักเลย คิคุอันโนนี่อันนี้อะไรหนังสือ โอ้โหกองมาเริ่มเลย หนังสือครับท่านผู้ชมครับหนังสือนะครับ กระเป๋าผ้า อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะครับ จะมากองวางกันอย่างนี้เลยนะครับกางเกงยีนครับมาเลือกซื้อกันได้แล้วนะ สวย20 บาท20 บาทจ้า ใครชอบแบบไหนก็เลือกได้นะครับ นี่ครับกองไว้อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ซื้อไม่หาแค่คำมาเลือกก็ดีใจแล้วครับผม พ่อค้าไม่ขายเยอะแยะเลย เสื้อวินเทจเสื้อวัยรุ่นเสื้อยืดเสื้อแขนยาว วันว่างๆก็มาเดินเล่นนะครับ ตัวนี้คือ เครื่องใช้ เครื่องใช้ในครัวเรือน สายไฟ เครื่อง วัดอะไร รองเท้า 5 บาทครับคู่ละ5 บาทเองนะครับรองเท้า ถูกมากเลยนะครับ นู่นครับกว้างขวางครับโอ้โห กว่าจะเดินเหนื่อยนะ แนะนำเอาพัดลมมาซื้อที่นี่ก็ได้พัดลม <laughs> พัดลมพกนะครับ เป่าไปด้วยเดินดูไปด้วย ของเยอะแยะเลย เยอะ
พี่หนูขอ40
เสื้อ
ใส่ครั้งเดียวไปงานแต่ง ไม่ใส่เลย ใส่ได้
สีดำ สเล็ก5 บาท พ่อค้า เลือก เสื้อ ตัวละ5 บาท 10 บาทครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม กดแชร์ให้ใจเกิ้งด้วยนะติดตามกดแชร์ให้ใจเกิ้งด้วยนะครับ พายาวๆไปเลยนะครับ ส่วนมากจะคลิปนี้จะเอา แอบดูเสื้อผ้ากันซะเยอะดูเสื้อผ้า สวย ซื้อให้เมียใส่ เซ็ตชุดยาว คลิปนี้จะเป็นเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่นะครับพามาดูที่ตลาดนัดปัฐวิกรณ์ นวมินทร์นะครับผม กางเกงแบรนด์สปา ขาสั้นนะครับผมมีซิปด้วย กางเกงยีนตัวละ100ตัวละ100มือสองนะครับที่เห็นอยู่เป็นมือสองนะครับแต่สภาพดีนะครับ เป็นแบรนด์เนม เกรดดีทั้งนั้นเลยนะครับ ชมซื้อ คนเยอะครับคน ขายเยอะนี่ก็เป็นโซนมือหนึ่งครับ มีมือหนึ่งมือสอง เสื้อกีฬา เสื้อช็อปเสื้อกีฬา สีขาวสีส้ม ทีมไหนชอบไหนก็ชุดเด็กก็มี
สวยค่ะ
ส่วนตัว
อาการหนักด้วยไม่ป่วยธรรมดา
หอมด้วย นี่มือหนึ่งนะเครื่องสำอาง
ไป
ล็อกว่างเยอะนะฮะพ่อค้าแม่ขายที่ไหนก็มาติดต่อ ว่ามาวางขายของได้ เป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ จะดูเลย เลยครับ เปิดทุกวันนะครับผม ตลาดนัดปัฐวิกรณ์เปิดทุกวันนะครับ มาเลยมาเลยกันไปกันเลย ใครที่มีเสื้อผ้าก็เอามาขายนะครับมาปล่อย 20 30 เกงยีน ช่วงนี้ค้าขาย อะไรก็ขายได้ก็ขายไป นี่มือสองของใช้รองเท้า นาฬิกา โทรศัพท์ เครื่อง เป็นเครื่องประดับเครื่องตกแต่งบ้าน เสื้อผ้าพวกกระเป๋า รับชมแล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งให้แบบให้ใจเกิ้งให้ใจเกิ้งนะ พูดถึง นี่อะไร ไฟก่อน เสาต้น ถ้าจะพามาดูเสื้อผ้านะครับวันนี้ดูเสื้อผ้าไปก่อนนะ ช้าๆ สอง ส่วนมากจะเป็นมือสอง ปัฐวิกร ตา แค่แว่นใจนะแว่นตานะจ๊ะ สายตาสั้นสายตายาวสายกล้องแสง เท้า ชู พัดเฟิลมี เยอะเลยนะครับ สวย เสื้อสวยนี่เสื้อสวย ขาตั้งกล้องลำโพงเครื่องใช้โทรศัพท์มือสอง ฝุ่น มีตัง เสื้อยีน เกงยีนเสื้อยีน สวยๆเลย
นะเพราะว่ามันไม่ค่อย
ชอบเสื้อยีนครับ
โซ่โบราณ
เสื้อยีนเป็น
โซ่โบราณ
ไม่โซ่โบราณ
ใช่
ชอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่โซ่โบราณ
สร้อย แหวนนาฬิกา เดินจนเหนื่อยครับเดินจนเหนื่อย FC ยาว โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กด้วยนะ สอง น้ำอ้อยด้วยนะครับ น้ำอ้อยลงไป เสื้อ หนาว เสื้อกันหนาว
ได้นะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ150
เสื้อวอร์มเสื้อยืด สวยเลยเดินชมกันได้เลยครับ เดินจนเหนื่อย ของเยอะครับของเยอะ ชอบแบบไหนก็เลือกเลือกเสื้อ เสื้อ เสื้อกั๊ก ลายทหารสวย ครับ ใส่กระเป๋า
พบกันใหม่
ผมก็ชอบ
เวลา 13:35 น. ถึง 14:00 น. ทางททบ 5สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้ มือสอง โน้ตบุ๊ก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ การที่ติดตามฝากกดแชร์ กดไลค์และกดกระดิ่งให้ใจเกิ้งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่างๆนะครับ ในคลิปนี้ใจเกิ้งเอาไว้แค่นี้นะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกท่านครับ สวัสดีครับ รับชมกันไปเรื่อยๆนะ
ไปอยู่ในนา อย่าแอบเลยว่าจะให้ก็หรือนงเยา
<laughs>